สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งนาครับ บ่ได้มาดนละ ให้แต่พี่ชายเฮ็ดเจ้าของบ่ได้เฮ็ดดอก อยู่สุรินทร์ มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่ง บ่ได้มาดน มาเลาะไร่เลาะนาครับพี่น้อง บ่ได้มาดนอากาศก็ดีดีครับ อากาศก็บริสุทธิ์ครับ อยู่สุรินทร์ครับ นี่ครับที่นาครับที่นากระโลงโจงครับ เขาก็บ่ค่อยงามแล้วครับ เบิ่งต่อเฟืองแล้วครับ ดูต่อฟางแล้วเข้าไม่ค่อยจะดีเลยนะครับ น้ำท่าไม่ค่อยจะดีครับ หน้าอยู่หน้าโรงเรียนก็เตะไปซ้ายครับ นี่ก็งัวชาวบ้านครับผมมาลามไว้อยู่นี่ครับ บ่แม่นงัวเจ้าของหรอก ลามมาลามไว้ เถียงนาเถียงนา ห่างๆครับ เถียงนาห่างๆ นี่ก็หมู่บ้านนะครับ นี่ก็ป่าอ้อย ป่าอ้อยไทยผู้อื่น ลมบือบาบูบาอยู่ หนาวหนาวอีหลีครับแถวบ้านนอก โตโจวสุรินทร์โตโจว อยู่แต่สมุทรปราการหลาย ป่ายูคาลิปเลย ลมดีๆอากาศดีครับอากาศดีครับพี่น้องครับ นี่มาดูให้ดูนาครับ โรงเรียนครับ หน้าอยู่หน้าโรงเรียนแต่ไปซ้ายครับ อากาศบริสุทธิ์อากาศบริสุทธิ์ดีครับ พี่น้องครับ หน้ากับปลายดอกครับ หน้ากับปลายดอกสิบห้าไร่ สิบห้าไร่ อากาศบริสุทธิ์อากาศบริสุทธิ์ นี่ครับ อากาศแถวบ้านนอกครับ ครับฝากช่องได้ด้วยครับ Bk.OnTour ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม